ครับ สวัสดีครับ Good morning Xin chào ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง ดานังนะครับ เป็นเมืองติดทะเลด้านทิศตะวันออกนะครับ เช้านี้มีฝนโปรยปราย แล้วก็มี หมอกลงจัดครับ มองเห็นภูเขาไหมครับ มองแทบจะไม่เห็นภูเขาครับ ทะเลสวยครับ สวย มองไปทรายคล้ายๆ ทรายพัทยานะครับ พัทยาบ้านเรา ประเทศไทยนะครับ อันนี้ก็เมือง ดานัง มองไปสวยก็ปลูกมะพร้าวนะครับ แล้วก็มีสวนสาธารณะ นะครับ ผมกำลังแปลนไปทางขวามือครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ บนโรงแรมนะครับ Seven Sea Hotel นะครับ หรือเลข7นะครับ 7 โรงแรม Seven Sea นะครับ ครับ สวยมากครับ สวยมาก ครับ ให้มีโอกาสได้มาเที่ยวกันนะครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ Good morning ครับ นี่อยู่ที่โรงแรม Seven Sea ครับ ครับ ไม่ใช่อยู่เมืองไทยนะครับเราอยู่ที่เวียดนามนะครับ อยู่เวียดนามกลางนะครับ เวียดนามกลาง ครับ ก็สวยมาก ครับ ก็มีโอกาสครั้งหนึ่ง ก็ได้มาเที่ยว ไม่เคยมาเลยครับ ครั้งแรก วันนี้วันที่ 17 ตอนเช้าครับ 17 ตุลาคม 2566 เวลา 6 นาฬิกาตอนเช้า หลังอาบน้ำเสร็จครับ ผมก็มาถ่ายรูป ดูทะเลครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน วันนี้ก็มีแปลนที่จะไป ขึ้นกระเช้า นะครับ แล้วก็ไปบาร์นีฮิล ซึ่งเป็นรูปมือนะครับ แล้วก็กระเช้ารถไฟฟ้า 56 กิโลนะครับ โอเคครับ ครับนี่ตอนนี้อยู่โรงแรมนะครับ Seven Sea ครับ ก็สวยครับ ไปกินข้าวกันนะครับ ครับ ให้ดู ลมไม่ค่อยแรง ก็มีลมอยู่ครับ แต่มรสุมเข้า มรสุมลูกเล็กๆ ก็เรียกพายุลูกเล็ก ข้างหน้าฝั่งนี้เป็นทะเลจีนครับ ฝั่งไปทางขวามือนี่หน่อยก็จะเป็นฟิลิปปินส์ ประเทศฟิลิปปินส์นะครับ ทางมือก็ขึ้นไปก็เป็นประเทศจีนนะครับ ครับ อันนี้เราอยู่เวียดนามกลางนะครับ โอเคครับ เช้าๆโรงแรมก็ยัง เปิดไฟ รถเช้าๆรถมีน้อยนะครับ ครับ สวัสดีครับ เช้านี้ที่ดานัง ครับ สวัสดีครับ